สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาดู การชุบแข็ง เบ็ดหยกปลาช่อนนะครับ ที่ผมทำขึ้นมา เราจะนำเบ็ดที่เราทำแล้วมาเผาไฟแบบนี้นะครับ นี่คือน้ำมันเครื่องนะครับ ที่เราจะใช้ชุบนะครับ หรือใช้น้ำมันไฮดรอลิกก็ได้นะครับ เราจะเผาจน ให้มันแดงเลยนะครับ ใช้เวลาประมาณสัก 4-5 นาทีนะครับ เพื่อให้ความร้อน เต็มที่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะนำมาชุบกับน้ำมันเครื่องแบบนี้นะครับ ง่ายๆนะครับ วิธีการชุบ สามารถทำตามได้เลยนะครับ เราก็จะนำไปขัดทำความสะอาดนะครับทีนี้ เราจะขัดด้วยตะไบนะครับ เมื่อเราขัดเสร็จแล้วเราก็จะหาแผ่นเหล็กมาวางแบบนี้นะครับ เพื่อจะทำการคืนไฟนะครับ สำคัญมากนะครับ ต้องคืนไฟนะครับทุกคน ผมจะเอาเบ็ดวางลงไปแบบนี้นะครับ เราก็จะใช้เวลาประมาณสัก 4-5 นาทีเหมือนเดิมครับ เหล็กเริ่มเป็นสีน้ำเงินแบบนี้ก็ถือว่า เริ่มใช้ได้โอเคแล้วนะครับ เราก็จะพลิกกลับด้านนะครับทีนี้ เมื่อเหล็กเราได้ที่แล้วเราก็ จะนำไป ใส่น้ำนะครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการชุบแข็งครับ สามารถนำไปใช้กับอะไรก็ได้นะครับ กดไลค์กดติดตาม Subscribe ไว้นะครับ ขอบคุณครับ